เราจะมาทำเมนูหน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้งกับพี่หมึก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  หั่น เดี๋ยวเราเอาไปต้มน้ำร้อน น้ำร้อนเดือดแล้วเราก็เอา หน่อไม้ฝรั่งต้มน้ำก่อน เดี๋ยวเราค่อยเอามาผัด ทีนี้เราก็เอากุ้งกับพี่หมึกลวกแป๊บเดียว ลวกรวมไปเลย ทีเดียวจบสวยงามตามท้องเรื่อง มันหมูใส่ไปหน่อย คราวนี้เราก็จะมาปรุงกันในจานเลยเครื่องใส่กระเทียมลงไปแล้ว ใส่น้ำมันหอย พริกรส ซอสปรุงรส น้ำตาลนิดหน่อยแล้วแต่คนชอบใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ น้ำลงไปหน่อยนิดหน่อย ถ้าเดือดแป๊บ ร้อน เทใส่แล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้นคั่ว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 ก็ใส่ทั้งหมดลงไปเลยจ้า มันสุกแล้วเราจะสุกหมดแล้ว โอเค ปิดไฟเลยจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะหน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้งกับปลาพี่หมึก ทำง่ายๆของลวกหมดเสร็จเรียบร้อยเติมเครื่องลงไปในนี้น้ำมันหอยใส่ลงไป แช่ทีเดียวขึ้นเลยจ้ะ